สิ มีอะไรบ้างครับ
7 8 6
อืม
และ
เร็ว8แล้ว
8แล้ว9 9 10 11 12 13 14
อืมครับ มันก็ทำแบบไหน14ข้างบนคือ
ทดหนึ่ง
ทดหนึ่งโอเค อะไรต่อลงไปต่อ
5 4บวก5
5บวก4
5นิ้ว
5แล้ว
5แล้ว6 7 8 9 10
แล้วอ๋อทดหนึ่งโอเค อันนั้นอะไร
5บวก5ได้10
ได้10แล้ว
ทดหนึ่งเป็น 11
อืม เออ ไหนบวกอีกทีนึงสิ